สวัสดีนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับท่านผู้ชมที่เข้า ที่กำลังเข้ามารับชมนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อันนี้ทางด้านนี้จะเป็นเวทีคอนเสิร์ต ค่ำคืนนี้นะครับเอมหาหิงพร้อมด้วยศิลปินรับเชิญนะครับมากมายเลยทีเดียวนะครับ นี่มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ ด้านนี้จะเป็นนันทวันภาพยนตร์ของพวกเรานะครับ นี่ ตั้งตู้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ อันนี้โทรศัพท์มันโดนแดดแล้วมันจะมองไม่เห็นนะครับขออภัยไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับเพราะว่า มองไม่เห็นนะครับโทรศัพท์โดนแดดแล้วมันจะ มองอะไรไม่เห็นเลยมันจะมืดนะครับ สวัสดีทักทายทุกท่านด้วย แล้วกันนะครับเพราะว่ามันมองไม่เห็นจริงๆนะครับโทรศัพท์มืดเลย ไม่ทราบว่าสัญญาณการรับชมนะครับชัดเจนดีหรือเปล่าแจ้งการรับชมมาด้วยนะครับ อันนี้ทางด้านเสียงกลางฝั่งนี้ ตู้เบสสองข้างเสร็จเรียบร้อยนะครับขยายลง ให้มาดูอันนี้ขึ้นเต็นท์นะครับ นี่ อันนี้โชเฟอร์ครับ โชเฟอร์กำลังพันอยู่
โอ้พันให้เขา
จนไม่มีตังค์ต้องต้องต้องใช้แบบนี้ไปก่อน อ่าตอนนี้แอดมินนายมาแล้ว หนุ่มเสื้อแดงมาแล้วหนุ่มเสื้อแดง โทรศัพท์มันมองไม่เห็นนะครับมืดตึ๊บเลย เห็นนะ ณัฐวุฒิดำเดินงาม กระเดาแทนนะ <laughs> วันนี้ไม่ค่อยร้อนอ่าร้อนครับแต่ว่ามีลมก็ก็ยังชั่ว แต่ว่าเอ่อ โทรศัพท์มันโดนแดดไม่ได้ครับโดนแดดแล้วมันจะมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย <laughs> นะครับตู้ฝั่งนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เหลือเสียงกลางนะครับจอก็โครงเสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือขึ้นป้ายครับ วันนี้พิเศษใช้เสียงเร็วหน่อยนะครับแฟนคลับรีบมานะครับเริ่มใช้เสียงตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะฮะ อ่า ภาพอาจจะสั่นนิดหนึ่งครับสัญญาณการรับชมชัดเจนดีหรือเปล่าจะแจ้งผลการรับชมมาด้วยนะครับ แจ้งผลการรับชมมาด้วยเพราะว่าโทรศัพท์ผมมองไม่เห็นนะครับมันมืดมืดตึ๊บเลย รอเรือขึ้นเสียงกลางนะครับ มีแต่สายพันธุ์ครับเนี่ย สายพันธุ์ทั้งนั้นเลยกำลังพันอยู่ สายพันธุ์สายพันธุ์อันนี้พนักงาน หลอดไฟธงนะครับ ทางด้านเวทีก็ใกล้จะเสร็จเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะรอทางด้านรถแมคโครมาปรับสถานที่นะครับให้มัน ไม่แฉะนะครับมันจะมีแฉะอยู่นิดนึงนะเขาก็มาปรับให้มันดูสวยงามนะครับ เออเนี่ยเจ๊เธอเธอบ้านเจ๊กรุบการเธอบ้านเจ๊ เออ นี่ครับสลิงก็ต้องตรงครับวันนี้ทุกอย่างต้องสวยทุกอย่างต้องตรงครับ ทางด้านนี้ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะได้ขึ้นแล้ว อันนั้นอ้วนนะครับแฟนคลับอ้วนวันนี้เจอกันแน่นอนนะครับอ้วนจะอาบน้ำด้วยวันนี้นะครับ อ้วนวันนี้จะอาบน้ำไหมอ้วน อ่าวันนี้อ้วนบอกว่าจะอาบน้ำนะครับแฟนคลับอ้วนรีบมานะฮะ ยังอยู่อัสเมอร์ได้สาว อ่าปลายสุรินทร์ก็ขึ้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้โทรศัพท์มองอะไรไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวช่วงเย็นๆมาไลฟ์สดอีกทีเนาะเพราะว่ามองอะไรไม่เห็นจริงครับ โอเคนะครับ โอ้ มองอะไรไม่เห็นเลย โทรศัพท์โดนแดดไม่ได้ครับหน้าจอมันจะมืด อ่าเดี๋ยวเราชมไลฟ์สดจากเอสไนแล้วกันนะครับเพราะว่าโทรศัพท์ผมโดนแดดมองอะไรไม่เห็นเลย